ตอนนี้มาถึงลาน
เออ
ห้องอาหารบนเมียอยู่เห็นตั้งแต่ปิดประตูคนกะกลับตาบ้านเลยจ้าตันต่อลูกสาว
ใส่ลูกสาว
ลูกสาวกับลูกชาย
โอ้ลูกสาวกับลูกชาย
อันนี้ตู้ตาอันนี้ตอมแต้ม
อืม
อันนี้นี่ก็จักดังแมบได้ไผดอกแมบคักแมบแน่
ดังมันบ่ท่านโป้ง
เอาป่านนี้น้อแม่เจ้า คงเข่าบอนนอนหลับคำเอ้ยไฟกระดับพ่อสโลว่าสองมั่วบ่เห็นคืน
เอา
ลูกกระปอ แม่ง
รับจะได้จังบ่ออกศีล
ห่วยลืมตัว
หมอลำขอนแก่นต้องมีศีลตัวเนาะ
โอ้ยลูกกระพอได้มายืนเล่จ้องตาเหลียวมองใจเวว่า
ไม่หยังเบ้ว่า
ปาดออกศีล โอ้ มักตอนออกศีลนี่แหละเป็นบ่เจิ้นหนู
เอา
โอ้ยลังอยู่ซื่อๆว่าได้ที่บ่ต้องไปออนซ่อนศีลเขาหรอก เบื้องแต่ตาจะไปออนซ่อนคักปานนั้นว่าตายซะนอกกูเนาะ
บอนซ่อนเลย
อ้าว ข่อยบอนซ้อนก็ได้สนามเอานั่ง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 โอ้
โอ้ย นั่งนั่นก่อนดีๆได้ไหม เอา
อ้าวหมอแค้น
แต่คน
โอ้ยอกสิเพ่ปวดเล้าหนาวห้อนบ่พรคาย
อืม
วาสนาคงบ่หูว่าอายกับลูกมาหาวาสนาเมียรักให้ตื่นนอนสะเดาเจอ
ห่วยไม่หยังสะเด้าเจอ
สะเดอเจ้า
โอ้หมอลำกลับตัวนี้แหม่
ครับปั่นซื้อเลข
หูบ่นอว่าลูกเข้าหิวขี้ห่วย
โอ้ย หิวเขา
โอ้ย พ่อเมียมันหลุยลูกพ่อ
เออเดี๋ยวบางหนาพอมันคืออยู่คือแนวกินขี่อยู่
โอ้
ไม่เอาเงินน่ากินอีก โอ้ยหูบ่นอว่าลูกเข้าหิวเข่าเทิงหนาวจนสันเจ้าคงบ่นึกฝันลืมสนิทบ่คิดพ่อหน่อยทอเม็ดงา
เออ อืม
ปล่อยลูกเป็นกำพร้าแม่ยังบ่ทันตาย
โอ้ยศีลอีกแล้ว
ปล่อยมาจาก
หันลิ้นเขาเลย
ปล่อยลูกเป็นกำพร้าแม่ยังบ่ท่านตายบ่เสียได้ความรักที่เธอสาบานไว้
อืม
เฮ้ยมักแต่ศีล
นอนกกให้เถียงหน้าห่างอายกับนางเคยไปนางบัดที่เจ้าเป็นยังก็จะมาปล่อยพี่ทิมวางไว้ให้เลื่อนลอยให้ลอยเลียนเฮ้ย
โอ้
โอ้
บ่ต้องไปห้องน้ำเขา
โอ้โห เด้อนางเด้อ
อืม
อีพ่อ มองนี่บ่มองอีแม่เขาเฮ็ดงานน่ะ
แม่นาลานี่ละห้องอาหารนี่ละ
อืม
น้องก็บ่ทันได้กินนมอยู่
แถวซอยปากกระโหนงเนี่ยละ
เจ้าบ่มีนมให้มันกินติ
มีอย่างมันมีแปะๆนึง
<laughs> นมพอมันก็ซ้ำกับบักเห็บหมาละ
มึงก็จะเลี้ยวบังกูคักหลาย ปากว่าสั่นน้ำลายเป็นฟอดกูวันปากอีปู
<laughs>
อย่าว่าน้อง
คือบ่ว่าอีหยัง
เอิ้นหาแม่แม่ละ
อีแม่ อีแม่มาเอาน้องแน่ก็ปวดแขน
สงสัยเออนางเอกนี่เนาะ นางเอก
เดี๋ยวนี้เดือกสักใส่พ่อไก่ขันกก
ใช่ละ
วาสนาเอ้ยป่านใดน้อยจังสิลูกตื่นมาหาผัวกับลูกนะวาดลูกหิวเข่า
อืม
นั่นตูตะตอมแต้มตัวลูกไม่แต่ต่อเตา
นางเอกสิออกมาเดี๋ยวบัด
อุ้ย โตไม่สิออกมาแล้ว
แม่น
นางเอกจะมา
บ่เท่าแบบนี้หรอก
วาสนาได้ยินแกงแสลงใจได้มาซอ
ออกกล้องไหนออกกล้องไหน
ออกทางนี้ทางนี้
ตาเลี้ยวมองดอดผ้ามานใจสะท้านสั่นสาย
ทางนี้ทางออก
อยู่ใส่อีกล่ะนี่
เบิ่งแล้วคือจังอายชายพี่บุญจันทร์
โอ้นางเอก
มึงบ่ต้องติงชิง นั่งบังซื่อๆบ่อ่อนช้อนเขาปานนั้นก็ได้ดอก
โอ้ทานี่คือฤาษีบทยาแต่ว่า
มีเรื่องอย่างสำคัญ จังหลอกหามาพอง
อีแม่
คือผู้งามกว่าเก่าแท้
โตฉันพ้องมองผู้ความเอ็นดูแก้มสังเวชย่านแต่เกิดเหตุหายเขาเห็นหูสิบอดี
ว่าอย่างน้อ
ว่าอย่าง
คันเป็นลักษณะนี้เฮียหลีพี่สิสงสัย
เป็นอย่างไม่เฮา
ย่านเขาเห็นความในสิคมไปแถลงสี
ไม่เบิ่งแบบ
สูเป็นไผจังมานางอยู่หน้าล้านกูนี่ฮะ
โอ้ยเป็นคนเบิ่งได้เนี่ย
เอา
กูต้องข่อยมาเบิ่งหมอลำ
เอาบอก
พี่แม่หมอลำแม่
เอา
อันนั้นคนเบิ่งตัวหันแม่
อันนี้พระเอกนี่ลูก
เอาสันบอก
สองคนลืมลูกเขาแล้วตีลืมผัวแล้วตีวาด
โอ้อันนี้นี่ติพระเอกพญาสลี
พระเอกในท้องเรื่อง
พระเอก
มาดเจ้ากะสร้างเหตุเนาะ
ไม่อย่าง
คนบืดบ่อยากเป็นหยังจังเอาลิงมาเหตุพระเอก
มันอยู่ใกล้ลพบุรี
โอ้ยอีแม่เจ้าจำเราบ่ได้
ไม่หยัง
เราไปลำภาคใต้ว่าหันเราไปทั้งมาเลเซีย
เออ
เราเลยไปเปลี่ยนซื้อไหม
สันบ่
เออซื้อเป็นผู้บามาเล
ซื้อจังใด
กูมีดอเรามาแซะ เจ้าคือว่าเปลี่ยน
โอ้ให้แม่เปลี่ยนอยู่ติ
มันจักสิเข้ากัน
เอาเปลี่ยนให้แน่สัน
อีพอกูมีรอมาแซะเจ้าก็ต้อง กูมีรอดอมมาแงะ
คอยกับเปลี่ยนคือกัน
แน่
เอาเปลี่ยนจากอูดเป็นซื้อมาเลย
อุดมีแต่ไม่ได้แซะ
ไว้ข้าสันข่อยก็เปลี่ยนตัว
เอายายจื้นก็เปลี่ยนแหละ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นมาเลย
จ้า
ซื้อว่า
มีนอนรอดอมาแซะ ไม่มีใครมาแวะก็เลยเอามีดฟันจนเละ
มาซื้อเง่าแต่
เอา
แค่ซื้อได้เนี่ยขันน้ำสกุลเจ้าสีหนาว
โอ้น้ำจุกุลเง่ากว่านี้อีก
เงากว่านี้อีก
น้ำจุกุลว่าจังใด
แสนว่า
วาด ทางลืมแท้นี่ละไอ้บรรจุน
ข่อยบอกเจ้าแล้วมันบอก
มองอย่าง
ว่าอย่าพาลูกสองคนมาหาข่อยอยู่นี่
มันเป็นหยัง
จังไหน
ขันมาหาข่อยอยู่นี่น่ะ ขันเพิ่นหูมันสิเป็นจังไหนหูบ่พาน้องมาเอ็มหยังแม่บอกแล้วว่าอย่าพาน้องมาแม่บอกหลายเที่ยวแม่บอกหลายเที่ยวแล้วแม่บอกหลายเที่ยวแล้ว
เออรถเหยียบไก่ง่วง
ไก่ง่วงยังไหนอยู่เนี่ย
เออมันคือไก่ง่วง
มันไก่ง่วง
ไก่หยัง
ไก่ตอก
ไก่ตอก
วักษณา
ขาเฮีย
แม่งเสียงผู้ใดไม่อาคมคำอยู่หน้าร่างเฮาฮะ
เออมันเป็นพวกขอทานค่ะเฮียขา
ฮะ
พวกขอทานค่ะ
พวกขอทาง
ค่ะ
มึงสิขอทางไปใส่มึงสิเอาทางดำหรือทางแดง
โอ้ยมันโมเมนทาง ขอทานขอตังอ่ะ
อ๋อขอตังขอทาง
ค่ะ
ถามมามึงว่ามึงหัวจักอาเฮียหลีวะ
ฮะ
ว่าลีอาเฮียหลี
คนจังใดจังซื้อว่า
ไอ้ยาเรื่องนี้มันบ่แม่นเรื่องหล่อเล่งแล้วว่าไม่ใช่เพื่องเล่งของเรื่องนะ ของแถวปทุมธานีหูจักว่าเมื่อพ่อว่าเลยเปิดล่างทองอยู่ในปทุม
โอ้เจ้าของห้างร้านทอง
โอ้ร้านทอง ซื้อว่าจังได
ล้างถ่ายทองเฮียจริงฮะ
เฉย
เฮียจริงฮะกันว่าเป็นเจ๊กเป็นเฮียจังไหนจ้างหอบแค้นมานำ
เอาเราเป็นหมอแคน
โอ้เป็นหมอแคนพร้อม
ไอ้ยาจังไรจังว่าว่าเป็นหมอแข้ง
เอาก็ถือแค้นเนาะ
มั่งไม่แม่งจังสั่ง
เอาเจ้าไป
ว่าเลยนะเป็นของมีอยู่มีจริง ว่าเลยเป็นของบ่ขาแข้ง
โอ้
เป็นคนบ่ขาแข้ง
โอ้เจ้ามีอยู่มีกินเจ้าเลยบ่ขาดแค้น
เมียงแล้ว
ชีวิตมุเจ้ามันคือต่างกับชีวิตมุข่อยแท้
ชีวิตของตัวเป็นแนวไหน
ชีวิตมุข่อยมันถูกข์มันยากมุข่อยก็เลยค้อนแค้น
ใครอยู่ดอกสองคนพวกเจ้าพากันมีแค้นอยู่แต่ว่าไทเฮาดิขาดแค้น
ไอ้ยาเรื่องเลยนะว่าเบื้องหน้าเลี้ยวนะเราเป็นของจริงนะนี่นะว่าเอิงอาตีนะ
ข่อยนี่นะ
ว่า
คืออาติ
อุ้ยใบหน้านะว่าตีอ่ะ
ตีหยัง
ตีหิต
เออใครอยู่ผู้นั้นตีหิตนั่น
เออ
คอยตีล่ะ
เป็นหยังบาดเนี่ย
หิตติด
โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าเล่นะว่าสิบอกลือให้นะมือเล่นะว่าออกมาเลยอยากจะหูว่าลืมมาไม่ทุไรอย่างกัน
เฮ้ยถ้าท่านไม่อยากตายส่งแม่นางเหยปีมาให้เราดูนี้
<laughs> เจ้าช่างกล้าพูดจาสามหาว
หาวเดียวข้าก็หลับแล้ว
เจ้าคิดยังไงถึงจะคิดจะล้มช้างเอางา <laughs> แม่นางคนนี้เป็นแม่นางของข้า <laughs> เอาไปเลย
ว่าอย่างไรอีกแล้วบ่
บ่ห้ามบ่หวงแน่
นะห้ามจะได้พูดสาวปทุมงามงาม
โอ้
เฮียขา วาดบ่ไปอยู่น้ำดอกเบิ่งดูหั่นน่ะหนาคือสัตว์ประหลาดนี่ว่าสิอยู่น้ำเฮียค่ะเฮียขา
ไอ้จ้า เออเฮ็ดอยู่โดนๆเด้ออันฉากนี่นะ
ไม่ยัง
เอ้าก็มีโอกาสก็ย่ำแสดงนี่ละ
โอ้หมอลำชุดนี้อ่านกินกันแล้วเว้ย
บ่แม่น
เยอะว่าเรื่องบ้างนานะ
ว้าย
อู้เรื่องนี้ก็โง่เฮงบ่ใช่ย่อยนี่นะ
โอ้เฮงดี
โอ้ช่องผมกะลีใบหน้ากะรูปใครอ่ะ
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
เออใครกูนี่
แม่เฮีย
ฮะ
รู้สึกว่าเฮียนี่พูดจา
พูดใจยังอ่ะ
แม่ยัง
วกวนวกวนวกวน
กวงติง
เขียว
โอ้เป็นตา
เขียวก็บ่มีนี่นะเอาจังซี่นะ
เอาไหน
เลือดสองข้องละมาบังว่านะรีบใส่หัวออกไปเอาเงินให้มันไป10 บาท
ห่อย
ถ้าหากว่าเลือดสองข้องแล้วกังเมาเรือแล้วกังไป
โอ้ย
คุยกันค่ะเฮียขา
ว่าเป็นของจริงว่าพุกถูกเลี้ยว
บอกไหม
ถ้าเลือดสองข้องเลยละกังเมารู้เรื่องละกังไป
แยกกันค่ะเฮีย
หาแยกก็แยกว่าเรียกพวกหัวจริงๆฮะ
เฮียตี อย่าเฝ้าไปมานี่ก่อนเฮีย
ยัง
เฮีย
ฮะ
มาเอาเขาไปได้นี่
มึงมาอย่างน้ำเขาบังหน่อยๆเนี่ย
เอามันไปหยังมันมาแสดง
แขนสีอุ่นๆกูว่าบ่ขี่กับเงียวเหรอ
ก็ถือว่าเป็นโชคของมึงแล้วกัน
อีหลีเลยวนบ่เลย
เอามานี่
มันไห้เนาะเด็กน้อยมันตื่นเนาะ
เอาใบเบิ่งก็ได้ตัว
อันมันตื่นพอมันนี่หนาก็คือลิงพด
เออ
เอาบ่ได้คือลิงเด้ลิงมันคือกู
นี่ วาสนา
ค่ะเฮีย
ไล่มันออกไปนะถ้าว่าออกมายังเห็นอยู่นะตายนะ
ว่าให้คุยกันแน่เฮีย
โอ้เฮียขา
ฮะ
เฮียเอาสิเดี๋ยวว่าสิจัดการมันเองคนพวกนี้คันมันบ่หนีว่าสิเอิญตำรวจมันลากข้อมันหนี
ฮะเอิงตำรวจ
ค่ะ
เอิงมายังตำรวจคือว่าเอิงเจ้าหน้าที่
โอ้มันก็อันเดียวกันล่ะค่ะเฮียขาเอาจังซี่
เอาจังไร
ให้เฮียนี่กับเขาไปพักผ่อนในห้อง ไปกินกาแฟเช็คอินถาวาดอยู่ในห้องนะคะเฮียขา
กาแฟเช็คอินจริงเราแฟงชอบ
ค่ะ
หาคำตอบเลยตัวคงเอง
ค่ะ เดี๋ยววาดเข้าไปนะคะ
ฮะ
นี่ค่ะเฮียแค้นอันนึงมาเอาไปค่ะ
ว้ายไอ้สัวกูมึน
โอ้ยอีแม่เจ้าบ่เรียกตัวนี่บ่ครับน้องติ
รู้โตนหัวปอดมันหยัง
วาด
มันแค้นมันต่างหยังที่แตกแต่เหล่าแต่ละมือแต่ละแว่นนี่ มันได้เป็นยังตีย้อนหยัง
กุ้มใจคันบ่กินกับคือว่าละ
ยังตีแล้วมึงมีปัญญาหาบ่หาซื้อกินคือเขาบ้านนั่น
เจ้าได้ผัวไหมได้ผัวเก๊ก
เออผัวเก๊กเห็นบ่น่ะ
ปัจจุบันเฮาวาด
เขากินกาแฟเช็คอินนั่นเห็นบ่มึงหามากินคือเขาได้บ่กาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบ หาคำตอบด้วยตัวคุณเองสิคะมึงกินเป็นบ่คันมึงกินได้กูสิไม่อยู่นะมึงบักทีค่ะ บักสนานนะบักซาดซัว
คือว่าม่วน
กินจังไหนมันถูก
ทุกข์หลายกับพาลูกมึงหนีเอาไป
เจ้าไปเฮ็ดบาปลูกกับเจ้าแท้
แต่สิซื้อกินซื้ออยากซื้อข้าวกินแต่ละมื้อนี่ก็บ่มีสแต็กแล้ว
ข่อยบอกเจ้าหลายเทื่อแล้วมันบอกว่าอย่าพามันมาหาข่อยมันเป็นยังไงมันมาแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ลูก
ห่วย
ลูกได้วาดโอ้เป็นถึงขนาดนี้เชียวเหรอ วาด
คันเฮียเพิ่นฮู้ว่าเจ้าน่ะเป็นผัวข่อย ว่าสองคนนี่มันเป็นลูกข่อย มันสิเป็นยังไงลูกบ่
เป็นจังไดอ่ะ
เขาเตรียมปืนมากอกปากมัน
โอ้ยข่อยบ่อยู่แล้วหมอลำมีปืนบาด
เอาลูกกูมาอย่าเอาเขาไป
บ่ละบ่เอาเข้าไปจะได้สู้นี่มันรักเด็กน้อยเก่งคือหยัง
รักเด็กหน่อย
โอ้
เนี่ย
ขึ้นไปอยู่บ้าน
เลือดตัวนี้พ่อเนี่ยเป็นยัง
เห็นตัว
วาดขึ้นไปอยู่บ้านเฮาตัววาด ไปอยู่บ้านเฮาทำร้านบ้านเฮาทั่วไปเอาบุญไฟอยู่บ้านเฮาบุญมวนคนนี้
แม่น
ไอ้บุญจันทร์เจ้าถูกปานนั้นที่อาย
ทุกข์เสียเหลือเกินทุกข์หลายหลายทุกข์จนได้แก้ภาคี วาด
ข่อยขอโทษข่อยเหตุไปจังสันก็ย้อนว่าข่อยย่านเฮียเพิ่นขาหมู่เจ้า
บ่วาดบ่เป็นนอกพี่บ่ได้ถือสาหาความดอก
เมื่อบานลงโนแม่เนาะ
คือตัวลูกเนี่ย
วาสนาน้ำตาหลวง
โศกแล้ววาดบดโศกบดโศก
ไอ้บุญจันทร์มาทวง
ขึ้นไปบ้านเฮาวาดจะได้พี่ก็บ่ได้ตีเลยว่าดอก
ใช้ตาพ่อพ่อ
โอ้ย เวียนหัวพระเอกกูจะเศร้ากินก๋วยเตี๋ยวแต่มือนี่
ไปยัง
มันคือลูกชิ้นเอ็น
อีพ่อพอถามเนี่ยเจ้าไปนอนอยู่ไสจังได้จังให้ผ้าอ้อมกัดหัวปัดนั่น
โอ้ยไปเหนือไปนอนนี่รอโพดปวกโอ้ไปไต่
ปวกกิน
ปวกยอง
โตหากยังบ่พร้อมสิยอมข้าว่าผัว
ขึ้นแม่บ้านไปอยู่กับลูกกับผัวเถอะวาด
แล้วได้ลงเกลือกลัวมั่วหมู่กามมาลมบ่สมเข้าคนดีบ่คู่ศักดิ์ศรี
เมื่อบานลงโนแม่เนาะ
คิดแล้วหายใจสั่น
ลูกตัวลูกนะว่า
ตัวลูก
ลูกของแม่ก็สำคัญ
เอาละบทนี่
ไม่หยัง
ให้กูเล่นเถอะเว้ย กูขอเล่นถ้าบทนี่ บทซบไหนพ่อเล่นซะลูก
พี่ผม
อ่ะ
โอ้ย
ลุกลุก
อยากเล่นยาก
ให้เล่นน้ำแน่ให้เล่นน้ำแน่บทนี่
เอานั่งลงค่ะอยากเล่นอ่ะนั่งลงดีๆโศกให้มันคือหยอให้มันคือหันหน้าไปทางท่านผู้ชม
แม่ ขึ้นแม่บ้านไปอยู่ในพวนนอนแม่นอน
เฮ็ดปากให้มันคือก่อนนั้น
โอ้ยคันกูไม่ลูกพูดจังซี่กูตัดสายอูตัวมือแหลก
วาสนา
ไอ้บุญจันทร์
โตบ่คิดฮอดอายบ่ละ
ไอ้บ่เคยลืม
ขึ้นไปอยู่บ้านไหนพอเนาะแม่
วาดบ่ลืมไอ้จากเทื่อวาดหักไอ้มาตลอด
วาดยังหักอายอยู่บ่
ไอ้บุญจันทร์
วาด
โอ้ย
ไม่ยังอีบัด
อย่าเอาละให้กูเล่นยักเที่ยแน่บทเนี่ย
ยัง
เป็นลูกก็เอาเปรียบเป็นพ่อก็เอาเปรียบคือเขา
โอ้ยก็จะเป็นเจ้ายาก
มันบ่ทันนี่ฮอดบทเจ้าหันแหม
บ้านฮอดบท
เอากระกอดพ่อแล้วก็สิมาซบลูกหันเด้
ใจฮ้อนเนี่ยกูจะซบบทนี่
ใจเย็นๆเฒ่าแล้ว
เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
ว่ามันเกิดว่ามันใช่กินมันขึ้นติ
เร็วๆเนี่ย
จะตดลูกแน่นั่น
แม่ขึ้นแม่บ้านไปอยู่บ้านโน้นสำราญบ้านเรา
ลูก ลูกก็เป็นแต่ลูกตอนแท้
เป็นตาฮักเป็นตาฮัก
ลูกของแม่ก็สำคัญ
โอ้ยสมแต่ดากแต่นอกกูเนี่ยเนาะ
อยากกลับบ้านคือเติม
ดากก็ดากก็แปลง
แต่ยังเฮ็ดบ่ได้แข็งใจไว้สิไล
ยังไงก็ขึ้นไปบ้านเนาะแม่
การสูเอ็ดจังสี่มันดีบอกกูขอถามตำมายามศักดิ์ศรีมินสติในบ้านพวกคนพาหาเรื่องหรือเป็นแกล้งกวนมึงเดี๋ยวแกล้งตำรวจยองกูบ่มีพี่น้องตระกูลให้ไปมูลิงไป
เจ้าเป็นบ้าที่จังเห็นลูกปะนั่น
กูว่าเป็นบ้าดอกบักไฟ
เอา
บ่ต้องมาเบาเลย
โอ้ยพ่อกระตบตองต่
ตบแม่งเตะปากมึงหัน
เอาไม่ได้ตบ
ใครตบมึง มึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้บักแหลม
เอาคือออกกูออกมึงบาดอีจักรจัน
ออกกันแล้วเปลี่ยนบทนั่นบทนี่ อยากซบเขาอยากแต้อังเขาวะติเฮ้ยบักเถ่าหัวงูมือล้วนบักเชลี่มึงอย่าเอามันมาเล่นกับกูกูมาเล่น
เอากูเกี่ยวยังกับมึง
เกี่ยวกับกูละเป็นน้ำมึงหันละ
มันเป็นน้ำบักห้าเนี่ย
บ่เป็นน้ำ
เปลี่ยนบทนั่นบทนี่บ่บอกเจ้าของ
คือที่ว่าจะของคักแท้
เปลี่ยนมาสั่น
เบิ้ง
สิไปไสเอาเนี่ย
โอ้ยเมียกูผู้งามกว่ามันกูบ่ได้แค่ดอก
เอามึงสิน้ำมันไปยังเอาเนี่ย
กูสิไปขามันน่ะ
เอาผัวมันอยู่หัน
ฮะ
ผัวมันอยู่หัน
บ่ไป ผัวมัน
โอ้ ขอเวลาเด้อพี่น้องเด้อพระเอกกับนางเอกทะเลาะกันเปลี่ยนเกี่ยวพระเอกนางเอกครูใหม่มาล่ำให้พี่น้องเขาฟังช่วงนี้พี่น้องเขาเบิ่งโชว์จักหน่อยก่อน จังพอกันไหมครับ